สวัสดีครับวันนี้บ่าวเอ็ม DIY จะมารีวิวนะครับทดสอบ ใช้งาน inverter 12 โวลต์กับเครื่องเจียหินเจียนะครับผม ซึ่งผมมองว่าระบบ 12 โวลต์เนี่ยมีข้อดีนะครับอย่างเช่นใน วิดีโอนะครับตอนนี้ผมอัดวิดีโอคลิปหน้าจอกล้องวงจรปิดนะครับที่พ่อใช้งานอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ตอน ที่แสงแดดหมดนะครับเราจำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ในการเปิดแสงสว่างนะครับใช้งานทีวีนะครับหลอดไฟพัดลม แต่เราจำเป็นต้องใช้ไฟกระแสค่อนข้างสูงนะครับเราก็ฉุกเฉินครับเราก็สามารถ คีบแบตกับแบตเตอรี่รถยนต์ได้นะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 3,500 วัตต์ของ DA นะครับก็เป็นยี่ห้อจีนนะครับทั่วๆไปที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ ต่อใช้งานกับ เป็นเครื่องเจียนะครับของ Makita นะครับตัวนี้ขนาด 510 วัตต์หรือว่า 540 วัตต์นะครับแต่ว่ารอบจัดใช้ได้เลยนะครับ ใช้งานถือว่า ใช้งานหนักได้ดีนะครับแต่ว่ากินกระแสน้อยนะครับ นี่คุณพ่อกำลัง ใช้ในการรับใบมีดนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับ ใช้กลางคืนนะครับเวลาในกล้องวงจรปิดก็ประมาณเกือบ1 ทุ่มนะครับตั้งแต่ เดือน ตุลาคมนะครับปี 67 นะครับผมบันทึกคลิปหน้าจอไว้แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสนำมา รีวิวอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับก็เปิดแล้วก็ใช้งานนะครับก็ถือว่าดูจาก แสงไฟเศษเหล็กนะครับ นี่ครับความแรงนะครับผมใช้งานกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับกรณีฉุกเฉินเราก็ สามารถสตาร์ทรถนะครับใช้แบตเตอรี่นะครับไปด้วยนะครับจริงๆไม่สตาร์ทก็ใช้งานได้แต่เนื่องด้วยว่ามันใช้กระแสค่อนข้างเยอะ เพื่อความ safety นะครับเดี๋ยวมันสตาร์ทไม่ติดนะครับเราก็สตาร์ทเครื่องไปด้วยแล้วก็ใช้งานไปด้วยนะครับพอใช้งานเสร็จก็ทำการเร่งรอบเครื่องยนต์ไว้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อชาร์จแบตเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับนี่ครับดูแสงไฟโอ้โหแรงใช้ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าตัว ไม่ว่าจะเป็นหินเจียนะครับหรือว่าอินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์แปลงเป็นไฟบ้าน 220 โวลต์ผมก็จะแปะลิงก์วิดีโอไว้ในรายละเอียดคลิปนะครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าว MDIY ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ